สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ วันนี้จะขอมาอัปเดตเพื่อนๆเกี่ยวกับโปรเจกต์ของ Crypto Rock ครับ ณ วันนี้นะฮะ จากวันที่ Crypto Rock ได้ทำการปล่อยมิ้นท์นะครับ ตัว NFT นะครับ ที่เป็น ticket นะครับ ที่ Bitkub NFT นะเพื่อนๆ มีทั้งหมด 60 ชิ้นด้วยกันนะครับ มาถึงวันนี้เพื่อนๆ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงวันนี้ได้นะฮะ ณ วันนี้นะครับ Crypto Rock นะครับ มีร้านนะฮะ อยู่บน Megaland เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทาง Bitkub NFT นะครับ ทาง Bitkub นะครับ ที่ ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือนะครับ จนในที่สุดทาง Crypto Rock เองก็มีร้านค้านะครับ มือ 2 อยู่บน Megaland เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้แล้วที่สำคัญอ่ะ อยู่ใกล้กับโปรเจกต์ big ด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆ โอ้โห นะ แต่ว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาเขาคงจะดันๆเราออกไปเรื่อยๆหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าตอนนี้เขาจะดันออกไปหรือเปล่านะ นะครับ เอาเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยโอ้โหน่าประทับใจนะฮะ เพราะว่าเราได้อยู่แถวที่ 3 เลยนะครับ อยู่ใกล้กับเนี่ยแหมมีวาโก้ไทยแลนด์มาคั่นนะ ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหได้อยู่ติดกับ Bitkub Metaverse นะ XRB Profile นะฮะ XRB Profile เผ่าต่างๆเลยนะเพื่อนๆ เผ่า Artist เผ่า Strength เผ่า Farmer แล้วก็ตัว Bitkub Metaverse นะนะครับ ห่างกับ Morning Moon ไม่เท่าไหร่นะครับแหมถ้าได้ติดกับ Morning Moon นี่เรียกว่าแหมแจ่มไปเลยนะเพื่อนนะครับ อ่ะนะครับ ก็เรียกว่ามีร้านแล้ว โอ้ มีคนวางขายแล้วด้วยนะครับ ต้องบอกว่า งาน ชิ้นเนี่ยที่เป็นเฟสแรกเฟสที่ 1 ของทาง Crypto Rock นะครับ มีทั้งหมด 60 ชิ้นนะครับ มีเพื่อนเพื่อน 2 ท่านที่ถือมากกว่า 1 ชิ้นนะครับ เขาก็เลยเอามาวางขาย อันนี้พอดีได้คุยกันอยู่ใน Discord นะครับ ก็เรียกว่ามาเปิดให้เลยนะ มาเปิดให้เลยตามราคาตั๋วนะครับ ตั๋วขายอยู่ 99 ครับนะเพื่อนๆนะครับ อ่ะหน้าตั๋วขายอยู่ 99 ครับนะครับ เขาก็เลยขาย 99 ครับเหมือนกันนะครับ <laughs> ขายตามหน้าบัตรนะครับอ่ะนะครับ ก็ ผมบอกตรงๆนะ ว่ามันหาไม่ได้แล้วเพื่อนๆรุ่นนี้นะ เพราะมันไม่ผลิตแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินหน้าไปยังเฟสถัดไปนะครับ เรากำลังจะเดินหน้าไปเฟสถัดไป ในเฟสที่2นะครับ ซึ่งจะทำเป็นตัว PFP ละนะครับ ในเราจะเริ่มนะครับ มี roadmap นะครับ ตอนนี้วาง roadmap ไปละนะครับ วาง roadmap ของ Q ที่2นะครับ Q ที่ 2 ไปละนะครับ ส่วนตั๋วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆที่ถืออยู่นะตอนนี้ก็ได้รับเรียกว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ เรื่อยๆนะครับ มีสิทธิประโยชน์ต่างๆ เรื่อยๆ มาอย่างเช่นเป็น NFT นะครับ แจกเข้าไปในสำหรับ holder นะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยว การที่ผมได้ bingo ticket นะครับ จาก Morning Moon Village ซึ่งล่าสุดเขาถามเลขกระเป๋าผมไปแล้วนะครับเขาน่าจะโอนมาให้ภายในอีกไม่ช้าเนี่ยนะครับผมก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะฮะให้กับ holder อีกส่วนหนึ่งให้กับ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง Crypto Rock นะครับกันไปก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ได้ทั้งทุกท่านที่ติดตามช่อง Crypto Rock นะครับแล้วก็ท่านที่เป็น holder นะครับต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ นะครับก็ เรียกว่ามาแจ้งเพื่อนๆนะครับว่าในร้าน Bitkub NFT นะครับตอนนี้โซเอาไปหมดแล้วนะครับ60 ชิ้นนะครับแล้วก็ยังไม่มี กล่อง อื่นๆมาขายนะครับส่วน ท่านใดที่สนใจนะครับที่เมกะแลนด์นะครับก็มีให้ซื้อนะแต่ก็เป็นราคาแบบมิดๆนะเพื่อนๆนะ <laughs> นะครับอ่ะก็ต้องบอกตรงๆอ่ะว่ามันหาไม่ได้แล้วจริงๆหาไม่ได้แล้วอันนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยแล้วก็ ส่วนใหญ่จะถือกันแค่คนละ1ใบอ่ะนะครับคนที่ถือ2ใบน้อยมากคนที่ถือ2ใบน้อยมากนะครับ โอเคนะครับถ้าสนใจก็ต้องไปรอเฟสที่2นะเพื่อนๆนะแต่สิทธิประโยชน์นะครับผมก็ต้องบอกว่าเจน0มาก่อนเสมอนะครับโอเคทีนี้ก็อยากจะไปแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับ Discord ของทาง Crypto Rock นะครับว่า เราเนี่ยนะครับมีกิจกรรม มีทำยังไงบ้างอะไรบ้างนะเพื่อนๆบางคนเนี่ยยังเข้า Discord ของ Crypto Rock ไม่ถูกเข้าไม่เป็นนะครับอ่ะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้านะครับแล้วก็รวมถึงแนะนำห้องต่างๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับ ความจริงไม่มีอะไรซับซ้อนนะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ Discord กันให้เป็นนะผมต้องบอกเพื่อนๆว่าDiscord เนี่ยคืออนาคตของ Web3 Web 3นะครับ การที่ NFT นะครับจะผูกเข้ากับตัว Discord นะครับเราสามารถเขียนโปรแกรมเราสามารถมีตัว extension มีฟีเจอร์อะไรมาเชื่อมโยงอะไรต่างๆมากมายตัว Discord เนี่ยมีฟีเจอร์ให้ลูกเล่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ มากกว่า Facebook มากกว่าอะไรซึ่งมันไม่ได้เหมาะที่จะเกิดมาเป็น commu อ่ะเพื่อนๆไม่ได้เหมาะที่มันจะเกิดขึ้นมาฟีเจอร์ต่างๆของมันเนี่ยไม่ได้เหมาะที่ หรือเยอะเท่าดีกว่านะฮะเท่ากับ Discord ผมยกง่ายๆเลยคือตัวอย่างเช่นเกม Voice Channel หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ Discord เขามีให้พร้อมมากมาเดี๋ยวผมจะค่อยๆแนะนำไปนะครับเพื่อนๆตามมานะครับ อันนี้เป็น roadmap ของทาง Crypto Rock นะครับก็คือตอนนี้เราจบเฟสที่ 1 ไปแล้วนะฮะ First Mint ไปแล้วเรื่องของ Ticket นะเราจะกำลังจะไปเรื่องของเฟสที่ 2 ระยะที่ 2 นะที่จะเป็น PFP NFT นะครับตอนนี้นะครับ นะครับตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด 300 กว่าท่านนะครับ300 กว่าท่านนะครับแล้วก็เป็น Ticket Holder อยู่ 55 ท่านนะตัว NFT Ticket เนี่ย sold out ไปแล้วนะครับ ครั้งแรกที่เพื่อนๆเข้ามานะจะถูกเข้ามาที่ห้องนี้ฮะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับเพื่อเข้าสู่ ห้องอื่นๆได้ตอนแรกที่เพื่อนๆเข้ามาเนี่ยยังไม่เห็นห้องอื่นๆนะครับเมื่อเพื่อนๆเห็นแล้วเนี่ยเพื่อนๆกดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับเนี่ยผมเขียนไว้ชัดเจนนะ react to this message to get your role นะฮะก็คือว่าจะได้เป็น role verify แปลว่าเพื่อนๆได้เนี่ยได้ verify ตัวตนแล้วนะครับ คลิกที่ไอคอนเครื่องหมายถูกด้านล่างนะฮะ เพื่อยืนยันตัวตนและเข้าใช้งานระบบนะครับหลังจากคลิกถูกเท่านั้นแหละเพื่อนๆห้องจะโผล่มาวาบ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 โอ้โหเยอะเหลือเกินหลายห้องนะครับ อุ๊ยเขากำลัง stream กันเดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดนึงแอบปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ
สวัสดีครับพี่แวน
สวัสดีครับคุณวูดดี้ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งฟาร์มครับ
อ๋อนั่งฟาร์มไหนดูหน่อยดูหน่อยฟาร์มอะไรเอ่ย
ฟาร์มตัวหลักนี่แหละ
อ๋อแล้ว quest ของ อะไรนะ เสร็จแล้วเหรอครับจบทุก quest อ๋อคุณวูดดี้จบนานแล้วนี่ใช่ไหม
ผมน่าจะจบคนแรกๆของเซิร์ฟ
นั่นดิตั้งแต่วันแรกเลยถูกไหมยกเว้นล็อกกี้ใช่ไหมเปิดไข่ล็อกกี้เปิดไม่ได้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่อันนี้ทำหมดเรียบร้อยแล้ว
ครับ แล้วได้เข้าไปนี่บ้างไหมฮะ
ยังก็เมื่อวาน
ได้เข้าไป เล่นไหม
เมื่อวานติดเมื่อวานติดไอ้นี่ไงติด
ไปหารุ่นน้อง
ไปกินข้าว
ไปหารุ่นน้องโอ้เมื่อวานนี้ขาดขา
ใช่
เมื่อวานนี้โอ้โหแทงกันยับสนุกมากเลยขาดคุณวูดดี้ไม่งั้นเนี่ย แล้วพอดีเมื่อวานนี้พอดีผมต้องรีบนอนวันนี้พอดีไปเชงเม้งครับคุณวูดดี้ก็เลยแบบ
อ๋อ
ออกต่างจังหวัดก็เลยความจริงเมื่อวานนี้อยากชวนเล่นเตะบอลเล่นเกมเล่นอะไรอย่างงี้เนาะ นะครับ
ใช่ แต่ผมกำลังกึ่มเลย
ตอนนี้ใช่ไหม
<laughs> เมื่อวานเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ <laughs> อ๋อเมื่อวาน
เมื่อวานเนี่ยกำลังกึ่ม
ครับ
ก็ ไปลองร้านใหม่กันว่าเห็นร้านเปิดนานแล้วไปดูโอ้กับข้าวไม่ค่อย happy เท่าไหร่
แต่ดูร้านสวยนะเห็นคุณวูดดี้โพสต์มาเนี่ยร้านสวยอยู่
มันเขา
นะครับ
มันก็คือไอเขาจัดเป็นแบบไออิซากายะอะครับ
อืม ครับ
ก็คือไปเขาก็เน้นเครื่องดื่มแล้วก็เน้นพวกกับข้าวที่มันกินกับเครื่องดื่มนะ
อืม
ก็สั่งเบียร์กินกับรุ่นน้องสองเหยือกแล้วก็ ไอเขาเรียกอะไรนะสั่ง พวก highball อย่างเงี้ยคนละไอแก้วหนึ่งอย่างเงี้ยกินแบ่งกัน
ครับ อืมอืม
แต่รู้สึกแบบร้านเขาผสมเหล้าให้น้อยไปนิดนึง highball
อ่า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  <laughs>
เซ็งที่เป่งเลยเสียตั้งแก้วหนึ่งเกือบ200อะให้มานิดเดียวเอง
เออ อืมครับ โอเคคุณวูดดี้ผมกำลังทำคลิปแนะนำDiscord ครับพอดีเห็นกำลังไลฟ์ก็เลยเข้ามาแนะนำเพื่อนๆด้วยว่าแบบเฮ้ยเรามีห้องไลฟ์นะเรามีห้องเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวคุณวูดดี้ไปดูคลิปด้วยนะคุณวูดดี้ได้ออกคลิปด้วยโอเคขอบคุณมากครับคุณวูดดี้ <laughs> ครับผมครับ
เย่ ขาประจำ <laughs>
เนี่ยครับเพื่อนๆนะฮะ เราจะมีห้องเกมนะครับสตรีมมิ่งนะครับมาพูดคุยมาเล่นเกมกันเรื่อยๆทุกอาทิตย์นะฮะนะครับนี่เขาก็มีคนมาชมนะครับไลฟ์กันอยู่นะครับ นี่แล้วก็มีเพื่อนๆเปิด ticket มาเปิด ticket มาก็คือว่าเป็นเพื่อนๆที่ได้รางวัลนะฮะคือเราจะมีพยายามมีเกมตอนคือเดือนหน้าเนี่ยผมบอกเพื่อนๆไว้ฮะว่า เราเนี่ยนะครับ จะพยายามมี activity หรือกิจกรรมเนี่ยทุกๆอาทิตย์นะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนสนับสนุนของรางวัลมา เยอะพอสมควรเพื่อนๆอย่างลูเซนเทียนะครับบอกเพื่อนๆเลยว่าต้นเดือนหน้า จัดแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้ นะครับ นะครับ <laughs> คุณสมชายอะไรแหละต้องออกชื่อหน่อยแหละผมไม่ออกแล้วผมรู้สึกผิดนะครับต้องขอขอบคุณคุณสมชายนะครับสวนตาล่ำนะครับมากๆนะครับพี่สมชายนะ ตอนนี้บริจาคลูเซนเทียนะครับสนับสนุนลูเซนเทียมาให้กับทาง Crypto Rock นะมาคาอยู่กับผมเนี่ย2 เม็ดนะเพื่อนๆนะ2หยดเนี่ยนะครับผมต้องแจกแล้วล่ะไม่ได้แล้วนะเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเองนะครับในการเอาไปใช้ตีบวกอาวุธนะครับหรือเอาไปใช้ทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะฮะมาคาอยู่กับผมนานๆเนี่ยมันก็ไม่ดีนะมันคาแล้วมันไม่ได้ใช้ถูกใช้ประโยชน์อะไปยังเพื่อนๆนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อนๆนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับทุกๆท่านเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะพี่สมชายคนเดียวนะทุกๆท่านที่สนับสนุนมานะครับไม่ว่าจะสนับสนุนมากหรือน้อยนะต้องขอขอบคุณจริงๆจากใจ Crypto Rock เลยนะครับ เนี่ยนะครับเราถึงสามารถจัดกิจกรรมต่างๆสนุกสนานใน Discord ได้นะครับ นะครับเราก็จะมีกฎนะครับมี rule นะเพื่อนๆนะครับก็คือเรื่องของการบูลลี่เรื่องของ sexual นะครับเรื่องของการดูถูกเรื่อง เพศศาสนานะครับอะไรต่างๆนะครับ การสแปมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่ ไม่ก่อให้เกิดความสงบในสังคมนะครับเราก็จะขออนุญาตนะครับลบหรือถ้าท่านถูกเตือนแล้วนะครับไม่ปฏิบัติตามก็ขออนุญาตเชิญออกนะครับจาก Discord นะครับเรามีกฎตรงนี้อยู่นะครับนะครับก็ขอให้เพื่อนๆปฏิบัติอยู่กันร่วมสนุกกันอย่างมีความสุขนะครับมีความสุขนะฮะโอเคนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นบูธเกี่ยวกับ NFT นะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับตอนนี้ก็คือตอนนี้มันหมดไปแล้วนะครับ NFT Souvenir Booth ตรงนี้นะซึ่งเราเปิดมิ้นหมดไปแล้วโซเอาไปแล้วนะครับ แล้วก็มีห้องของ VIP seat เขานะฮะตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องที่เข้าถึงได้เฉพาะคนที่ hold ตัว ticket เท่านั้นนะครับเนี่ยก็จะมีห้องเฉพาะมี holder giveaway ที่เป็นการ giveaway เฉพาะให้กับ holder เขาผมยกตัวอย่างตัวล่าสุดเนาะนะครับนั่นก็คือ มี NFT เนี่ยนะครับก็มีการแจก NFT ไปนะครับเป็น Mocky DAO นะครับแล้วก็มีการแจก Thai Farmer Ghost นะครับ5ตัวนะให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีการแจก รางวัลต่างๆเนี่ยมีเฉพาะ holder เฉพาะแยกออกมาต่างหากนะครับให้ holder นะครับ แล้วก็มีของ Collab Partner ด้วยนะครับตอนนี้เรามี partner อยู่ 3 ท่านนะครับมี3 partner ด้วยกันนะฮะเพื่อนๆที่สนใจสามารถเข้ามาดูได้นะครับนั่นก็คือ1นะฮะ เป็นร้านกาแฟสบตาคาเฟ่เนาะเพื่อนๆน่าจะเคยคุ้นหูคุ้นตานะถ้าเกิดอยู่ที่ Bitkub NFT นะครับ ทางสบตาเขาจะมี ร้านกาชาปองมีกล่องขายตัว NFT ของเขาอยู่ ร้านกาแฟเขาน่ารัก แล้วก็มี Wi-Fi มีปลั๊กนะ เพื่อนๆสามารถไปใช้บริการกันได้นะครับ มีอยู่ 2 สาขานะครับอันนี้เป็น partner กับเรานะฮะแล้วก็ partner ที่ 2 เป็นคุณปอนคัพนะครับเสื้อปอนคัพนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนถือเสื้อปอนคัพนะครับสามารถที่จะมาเป็นregister ได้เลยนะครับ เข้าห้อง Collab Partner ของเราได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันกับคนที่ถึง Main Collection นะของสบตานะเหมือนกันนะ สามารถที่จะมา เป็น partner เข้ามาเป็น register นะ แล้วก็สามารถเข้าห้องเนี่ย เราจะมีห้อง Collab Holder นะครับ ซึ่งก็จะมีสิทธิพิเศษ เช่นเดียวกันนะครับให้ด้วยนะครับ partner ที่ 3 นะครับ ก็คือเป็นร้านมาลองตะนะครับ อยู่ที่ภูเก็ตเป็นเพื่อนใน Discord ของเรานี่เองนะครับ คุณอาร์มนะฮะ ก็ใครที่ถึงงานมาลองตะนะครับ เป็นน้องวัวนะครับ ที่ตอนนี้เปิดขายอยู่ที่ Bitkub NFT นะฮะ ก็มา Verify เพื่อรับสิทธิ์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ Holder ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีห้องนะครับ ห้องหลักนะครับ เป็น announcement เป็นการ roadmap นะครับ ซึ่งตอนนี้ Q2 มาแล้วนะครับ เป็นเรื่องของ privilege นะครับของ YouTube Channel Supporter นะครับ ซึ่งตอนนี้มีท่านที่สนับสนุนผ่านทาง YouTube Supporter มาพอสมควรนะครับ ซึ่งผมต้องขอบคุณมากๆนะครับ สมัครเป็น Membership แบบ รายเดือนนะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับทำให้ ผมมีทุนทรัพย์ในการไปดำเนินการนะครับ ทดลองทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ให้มาทำคลิปนี่แหละนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับ supporter ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ privilege ของ Gen 0 นะครับ ที่จะมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมี more activity ต่างๆ ตามเข้ามานะครับ แล้วก็จะมี Sneak and Peek ของเฟส2นะครับ ในช่วงของ Q2 เราจะพยายามทำให้สำเร็จนะครับ โอเค ถัดมาก็จะเป็น Main Stage นะครับ ก็จะเป็นการพูดคุยเรื่องทั่วไปนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมไปเชียงเม้งนะฮะนะครับ ผมก็ไปถ่ายให้ดูนะครับ พอดีที่บ้านผมเนี่ยนะครับ ร้านบ้านคุณพ่อผมนะเป็นเมื่อก่อนนี้เขาขายพวกยาแผนโบราณนะฮะขายพวกขนมเป็นร้านขายของชำนะครับ เรียกว่าอยู่ชัยนาทนะโดนน้ำท่วมทุกปีนะครับ ก็เลยวันนี้ไปรื้อกันพยายามไปเก็บกวาดเก็บอะไรเพราะไม่มีคนอยู่แล้วฮะไม่มีคนอยู่มาหลายปีมากนะครับ ก็เนี่ยไปรื้อเจอโอ้โหถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะไม่รู้เพื่อนๆทันยุคผมไหม <laughs> นะครับอ่ะลูกแก้วอย่างเงี้ยที่เป่ายาเป่าแบบยางวิทยาศาสตร์อะที่เป่าออกมาแล้วมันเป็นยางอะนะครับมาเปิดเพลงนิดนึงแหมเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเสียงมันเงียบนะครับ ก็ไปรื้อมาเจอเต็มเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยจะชอบไปบ้าน ของคุณพ่อมากนะครับ เพราะว่าจะได้ขนมพี่สาวคุณพ่อเนาะก็จะให้ขนมให้ลูกแก้วให้ของเล่นให้อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ชอบไปมากตอนเด็กๆนะครับ ตอนนี้ท่านเสียไปหมดแล้วก็เราก็เลยไป รื้อไปเก็บไปอะไรเก็บกวาดนะครับ ตอนนี้ยังเรียกว่ายังทำไม่ไหวเลยนะเพราะว่า ไม่มีคนอยู่ดูแลเป็นหลายปีมากๆนะครับผมก็ เนี่ยมาคุยกันสนุกสนานกันไปนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นส่วนห้องหลักนะครับ ก็ต้องบอกว่า Crypto Rock เกิดขึ้นมาจากอะไร เกิดขึ้นมาจาก Morning Moon Village เป็นหลักเลยนะ ที่ทำให้ช่องของเราเนี่ยถึง 1,000 คนนะครับเพื่อนๆนะ ห้องนี้ก็จะมีการพูดคุยนะครับ กันสนุกสนานนะครับ แล้วก็มี Market นะฮะขายของได้นะสำหรับท่านที่เป็น holder นะสามารถมาโพสต์ได้ นะครับโพสต์ขายของได้นะครับ คือสาเหตุที่ผมอนุญาตเฉพาะ holder นะ อันนี้ต้องคือได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า คือผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะ คือผมกังวลเรื่องของโจรเอาตรงๆเลยนะครับ เรื่องของโจรเรื่องของการโกงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ใช่ holder ผมไม่อนุญาตให้โพสต์ที่ห้องนี้นะครับ เราอนุญาตให้ holder เพราะ holder ผม track เบอร์กระเป๋าได้ แล้วท่านเป็น holder นะครับ ผมสามารถมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกNFT ถ้าเขาโกงนะ มีสิทธิ์ที่จะ ให้เขาออกจาก Discord ได้ นะครับ ซึ่งผมมีกฎเอาไว้นะที่ต้นโพสต์เลยนะครับ ว่าการที่จะโพสต์ในนี้นะครับ ต้องไม่มีการโกงหรือไม่มีการอะไรเด็ดขาด ถ้าเกิดการโกงขึ้นมานะผมยกเลิกสิทธิ์ NFT ที่ท่านถืออยู่เลย ที่เบอร์บัตรเบอร์อะไรผม กากบาทไปเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็มี MMV Library นะครับ เราก็จะโพสต์เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะ ที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ตัว ที่เป็นประโยชน์กับเกม Morning Moon Village นะครับนี่ต้องขอขอบคุณคุณปอนด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะ ที่ให้ข้อมูลเข้ามารวบรวมกันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็มีเกมนะเพื่อนๆนะ เป็นเกมรดต้นไม้ฮะรดน้ำต้นไม้นะ ตอนนี้เราติดอันดับ ไปดูล่าสุดนะ ว่าต้นไม้ของ Crypto Rock อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ต้นไม้ของเราอันดับเกือบ 200 แล้วเพื่อนๆนะฮะเกือบติด top 200 โลกนะ ต้องบอกว่าเป็นระดับโลกนะฮะระดับโลกนะครับ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่ามือหนึ่งของเรานะฮะนั่นก็คือนะฮะ พี่อ่อนล้าของเรานั่นเองนะ พี่อ่อนล้าของเรานะฮะต้องบอกเลยว่า ไม่รู้แกเอาเวลาที่ไหนเนาะ <laughs> เอามาดูกัน คือเรียกว่าคะแนนพี่เขาเนี่ย ถีบตัวหนีจากคนอื่นแบบ ขาดไปเลยนะครับ เรียกแต่ว่าคุณแอร์บัสนี่ก็ตามไปติดๆเลยนะ แบบหนักหน่วงเลยนะครับ ทั้งจำนวนหยดน้ำนะที่มาหยดนะ แล้วก็จำนวนเหรียญที่บริจาคนะแหมเลขสวยเลยคุณแอร์บริจาคมา 3,333 เหรียญนะ คุณอ่อนล้านี่ไป 8,400 แล้ว 8,600 นะ ผมว่าเขาน่าจะไประดับ global ได้นะจำนวนเหรียญขนาดนี้นะครับนะฮะส่วนผมก็อยู่ที่ประมาณ 799 นะ 800 นะครับก็มาช่วยกันรดน้ำต้นไม้เพื่อนๆ เราจะไป global กันนะครับ เราจะ go global กันนะ แล้วก็มีห้องพูดคุยเฉพาะสำหรับนักรดน้ำต้นไม้นะครับ นะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ที่น่าสนใจอย่างเช่น Bitkub Metaverse นะครับเราก็จะมาพูดคุยอัปเดตข้อมูลกันนะครับตอนนี้นะครับคือผมพยายามแบ่งเป็นห้องๆเพื่อนๆนะครับ ห้อง Money Moon Village ห้อง Bitkub Metaverse คือ NFT ที่น่าสนใจนะครับต่อไปอนาคตเราจะมีตัว Eclipse Quest หรืออะไรต่างๆนะครับ Dice Kingdom หรืออะไรต่างๆตามมาเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆนะครับค่อยๆเปิด <laughs> นะครับเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ผมยัง ดูแลอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ก็เลย พยายามทำเท่าที่ทำไหวก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องห้องเกมกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อนๆชอบเหลือเกินนะฮะ Royal Rumble นะเพื่อนๆเคยเล่นไหมนะครับ เรียกว่าแทงกันยับเลยนะเพื่อนๆนะ ไม่มีมิตรกันเลยนะ <laughs> นะครับ โอเคแล้วก็จะมีเกมตามกิจกรรมเป็นอีเวนต์ต่างๆวาเลนไทน์ปีใหม่บอลโลกอะไรก็จะจัดกิจกรรมนะครับแจกของรางวัลกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆแล้วก็ มีเรื่องของ ข้อแนะนำเพื่อนๆสามารถจะเข้ามาแนะนำกันได้นะสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อแนะนำอะไรต่างๆสามารถเข้ามาแนะนำที่ห้อง suggestion ก็ได้นะครับแล้วก็ มี ranking นะครับการพูดคุยคะแนนอะไรต่างๆนะครับซึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะยังไม่มีคะแนนรางวัลอะไรให้นะแต่เพื่อนๆเขาเรียกว่าเอามาขิงกันอะเอา ranking มาขิงกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมเปิด ticket มา6ท่านเมื่อวานนี้พอดีมีเล่นเกม Royal Rumble กันนะครับแจกรางวัลกันผมยังพอดีวันนี้ไปธุระต่างจังหวัดนะตามที่บอกก็เลยยังไม่ได้แจกรางวัลนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็จะไปทยอยแจกรางวัลให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็แนะนำ Discord ของ Crypto Rock นะอยากชวนเพื่อนๆทุกคนใต้คลิปนี้มีลิงก์ Discord อยู่นะครับนะฮะมา ใช้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Discord ของ Crypto Rock นะครับแล้วก็มาร่วมสนุก เล่นเกมกันนะเรามีเตะบอลนะครับมี Land IO นะครับมี Royal Rumble นะครับมีเกมรดน้ำต้นไม้นะครับแล้วก็ อนาคตนะครับ จะมีเกมต่างๆตามมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆเรียกว่าไม่เหงานะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันใน Discord นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำ Discord ของ Crypto Rock นะฮะขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆลาไปก่อนครับเจอกันใน Discord ครับผมสวัสดีครับ